Nothing can stop us, so don't worry. Okay.
นี่ งานเอว งานเอว <laughs> น่ารัก น่ารักมาก
แกก็คือลูกหมาตกน้ำแล้วหนึ่งแบมทำไมแกยังดูดีในแบบ
อีเวนท์ที่น่าจดจำแล้วนะ
ในผมที่แบบว่า
เหรอ
แบ
อุ๊ย
ม
รักพี่แจ็คไหม
รักพี่แจ็คมากเพราะพี่แจ็คพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไร
ลบฝนไม่สามารถหยุดเราได
ไม่ได้แล้วนี่คือฉัน
้
แต่ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง รักพี่แจ็คมาก NESCAFEGoldCrema
ใช่ รักมาก
ของคุณนะครับนะ
ต้อง
moment ที่น่าจดจำเป็นอย่างไรโอ้โห
Finest Moment นะเธอ
Finest moment นะทุกคน
นี่คือ Finest Moment ครั้งแรกในชีวิตการทำงานมา 20 ปีกับการกับการเป็นพิธีกรแบบนี้เธอ เฮ้ยเธอ
เธอหัวฉันเถิกมากเธอ
แล้วคือแบบ
พี่แจ็คก็จะจำอีเวนต์นี้ได้ไงประเด็นน่ะ
เขาก็จะจำเราสองคนได้ไงเธอเธอเข้าใจไหม
เขาก็จะจำเราสองคนได้ไงว่าเราเปียกไปด้วยกันน่ะ
ใช่ไงเธอ
เฮ้ย
เธอฉันตัวไฟดูดแค่นั้นเลยเธอ
เมื่อ เมื่อกี้ถือไมค์ตอนจบก็กวนดูดเหมือนกัน
ใช่จ้า
เลิศมาก
คือเมื่อกี้ถ้าเกิดจะต้องต่อก็คือฉันว่าสคริปต์ก็คืออ่านอะไรไม่ออกแล้วจ้า
เปียกแฉะเลย
เพราะว่าเปียกหมดเลยจ้า
NESCAFEGoldCremaXJacksonWang ครับ